ครับ หวัดดีครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งหน่อกล้วยนะครับ บ่ได้เฮ็ดคลิปไป 2-3 มื้อนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เฮ็ดงานนำครับ บ่ค่อยได้มีเวลาถ่ายคลิปเท่าใด ก็ถ้ามื้อใดมีเวลาก็สิค่อยๆ ถ่ายลงให้ทุกคนเบิ่งนะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งหน่อกล้วยนะครับ หน่อกล้วยน้อย กล้วยอันนี้เป็นพันธุ์กล้วยแบบต้นสีแลๆ นะครับเนี่ย เป็นกล้วยแบบพันธุ์หน่วยยาวนะครับ มีต้นแรกหาพันธุ์มันมากะใหญ่เลยนะครับ พาเบิ่งต้นสองนะครับ ต้นสองก็นี้เลยนะครับ เนี่ยปลูกไว้ก็ปลูกตั้งแต่พุ้นละมานะครับ ตั้งแต่ที่บ่ทันได้มีหน้าหนาวนะ เริ่มปลูกแต่หน้าฝนนะครับ แล้วก็ต้นเตี้ยบ่ค่อยได้ทันใหญ่ปานใดนะครับ พามาเบิ่งมีหลายต้นอยู่นะครับ นี่นะครับต้นหนึ่ง ปลูกไว้กลางหน้าหนาว บ่รู้ว่าสิได้กินหรือบ่ ก็ปลูกธรรมชาตินะครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังนะครับ อีกซุ่มหนึ่งปลูกไว้ทางพุ้นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหม่องพุ้นนะครับ ครับ คือสิเป็นจั่งซี้เนาะครับ อันนี้เป็นกล้วยคนละพันธุ์นะครับ อันนี้กล้วยแบบธรรมดานะครับ เป็นกล้วยแบบ อันนี้อองเป็นพวกอันนี้นะครับ นี่กล้วยแบบธรรมดาบ้านๆ เฮานี่นะครับ มีหลายต้นนะครับ ปลูกไว้นะครับ ต้นนี้น้อยกว่าหมู่นะครับ มีหลายต้นอยู่นะครับ ที่เหลือหมู่มันใหญ่เบิดแล้วนะครับ นี่ครับ แค่นี้ใหญ่เบิดแล้วนะครับ ต้นนี้ เอาเบิ่งต้นนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้คลองนะครับ เริ่มใหญ่แล้ว หมู่เขาก็ใหญ่หมดแล้วนะครับ แล้วมันก็อยู่ใกล้คลองนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มบกแน่แล้วนะครับ แต่ตอนที่พามาเบิ่งคลิปแรกๆ ตอนนั้นน้ำป่าก็มาแฮงนะครับ นี่นะครับ หลายต้นอยู่นะครับ พาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ นะครับ คลองที่น้ำป่ามามื้อนั้นนะครับ ที่น้ำป่ามาเดือนก่อนๆ นะครับ พามาเบิ่ง นี่นะครับ ตอนนี้มันก็ไหลปกติแล้วครับ ฮอยเพิ่นมาถางหม่องนั้นออกแล้วนะครับ ไหลปกติแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นคลองผักบุ้งนะครับ ป่าผักบุ้ง ครับ คลิปนี้พามาเบิ่งหน่อกล้วยนะครับ พาชมคลองยามมื้อแลงนะครับ ก็บ่มีหยังหลายเท่าใด ก็ฝากกดติดตามช่องไหม่แหน่เด้อครับ ถ้าว่างก็สิพยายามเฮ็ดคลิป ถ่ายคลิป ลงช่องเรื่อยๆ นะครับ ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ